สวัสดีครับโอ้นี่แหละเหตุผลที่บ่ทันได้ฮอดพี่น้องครับ
สวัสดีครับเอฟ ซีสุขุมทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี สาวไล
ยังไม่ถึงครับ พาแม่บ้านมาอาบน้ำแต่งตัวยัง
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกๆคน
ผู้ลางคน
พูดนะโอ้อยู่ในห้องน้ำก็เอาจิพาซองเบิ่งพี่น้อง
เหตุผลเหตุผลที่บ่ฮอดบอกคุณดู
เออ บ่ฮอดง่ายดอก
สวัสดี แขกผู้มีเกียรติและแขกผู้ที่
เอาฟังเพิ่นอ่า ฟังเอา
ยังไม่มีเกียรติทุกท่าน
พูดนะ พูดนะอาบน้ำอยู่
ไอ้โชคไปคนเดียว
อาบน้ำในห้องน้ำ <laughs> อันนี้ก็
ข้าพเจ้า
สลบสไลอยู่พี่น้อง เหตุผลครับ เปิดรีสอร์ทบ่ได้เพื่อนนอนเด้แต่ว่าเนี่ยเพิ่นนอนคุมแล้วล่ะ เปิดรีสอร์ทเพื่ออาบน้ำครับพู้นโวเวกโวยวายผู้เดียวในห้องน้ำพู้น
ข้าพเจ้า ผมมียังดอก
ไอ้แท่มาก
นี่ครับสามสิบครับ วันนี้มื้อนี้เป็นบุญมื้อนี้เป็นมื้อบุญ
อ่ามือบุญ
มื้ออื่นเป็นมื้อทอดพี่น้อง
อ่าให้เปิด
อ่าอ่านี่
ถอดยังถอดยังถอดยัง
เจ็ด
อ่านี่ ผู้ใดอันนี้เป็นบัตรครับ บัตรที่ผมซื้อ
ถอดยัง
ออนไลน์ส่งมาพร้อมกับเสื้อพี่น้องครับ อันนี้ผมซื้อพร้อมกับเสื้อได้บัตรมาพร้อมนะครับ นี่ผู้ใดอยากหมานก็ลองเบิ่งพี่น้องครับงวดนี้นะครับมื้อเช้านี่ลูกสาวก็อิหยังก็ ลูกสาวเฮ็ดหยังก็มื้อเช้านี่
จุด
จุดธูป
จุดธูป
ธูปไหว้ศาลอยู่บ้าน
นะครับ จุดธูปไหว้ศาลอยู่บ้าน พี่น้องครับโอ้ตอนนี้ลูกสาวก็จุดธูปไหว้ศาลอยู่บ้านนะครับมื้อเช้านี้เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งครับ
เอ้ยเปิดมาได้
ดึงแห้งๆดึงแห้งๆ
แม่นต้องใส่แห้ง ดึงแห้งๆ
โอ้
ไอ้ออกไป
อ่าแล้วแล้วพุ่นน่ะโอ้อาบน้ำแล้วแล้วสดชื่น
โพดพวกผมบอกแตงเนาะ
โซเฟอร์ ตัวใดล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาหาให้เบิ่งพี่น้องครับเดี๋ยวหาให้เบิ่ง
เอาเด้อ
ช่องไหนวะอ่าเข้าพ่อแม่มีแฟนเพจ
เหตุผลที่ว่าท่านได้ฮอดบ้าน
โอ้เอาเรียบร้อยโอ
เรียบ้ร้อยแล้วครับ
ย เรียบร้อยเอาไปผู้สุดท้ายไปดิพี่อ๊อฟ
เหตุผลที่ท่านได้ฮอดบ้านอีหล่าจ้าเทื่อนี่ล่ะผู้หนึงก็นอนผู้หนึงก็อาบน้ำ
อาบน้ำครับ บ่ บ่ได้ไปใส่นี่พี่น้องครับนี่
ฉันจะแต่งตัวแล้ว
หนึ่งก็รอแต่งหน้า
นะครับ ไหว้บวงสรวงแต่เช้าแล้วครับเมื่อเช้านี้
หนึ่งครีม
อีหลาบวงสรวงครับ
แล้วก็
มาร่วมบุญกันหลายๆครับพี่น้องครับมื้อแลงครับบ้านใกล้บ้านไกลมาได้พี่น้อง
เจล
ทีหลังคุณไม่ต้องใส่กระเป๋าชาแนลมานะคุณจะใส่ทำไมถุงเซเว่น
มาบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดครับ ตอนนี้ทีมงานเรายังไม่ถึงไหนครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้อันนี้
เดี๋ยวเปิดเปิดไปของพ่อกันชัย
เอามีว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 ี วีบ่
เป็นเป็นหาเฟซจังก็ได้
คือบ่วีมากวะ
เอาไม่อยู่
วีในรถไหมโอ้ยจะฝ่าจะฝ่าต้องเซ็ตผมก่อน
อ่านี่ครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งที่เด็ดทีเด็ดครับทีเด็ด
นี่แหละถ้าไม่ได้นอนบนหนามันจะเหี่ยว
อ่าทีเด็ด ทีเด็ดทีเด็ด
แล้วทำไมคุณไม่มาร์กหน้าตอนขับรถมาล่ะ
นี
ก็มากอยู่เด้อล่ะ
่นะครับ
มาร์กเลยแหละ
ยัง
โอ้ยบ่แม่น โอ้เพิ่นแต่งตัวนี
ไอ้ออฟคือว่าสบู่
่
สบู่อยู่นั่นแหละกัดไว้ให้แล้ว
นะครับนี่ครับ
กับแปรงสีฟัน
นี่ก็มีเนี่ย
บ่แปรงสีฟันเอาไว้เล่าอยู่เอาไว้แปรงสีฟันไว้
นี่ครับ อ่า ผู้ใดอยากได้แนวทางนี่เด้อครับอ่าดูเอาครับชัดๆครับ
แปรงที่บ้านได้หรอบ่
อุ๊ยคนรู้หมดแล้ว
แปรงสีฟันไอ้พูดอันใด
คนรู้หมดแล้ว
บวงสรวงแต่เช้า
อืม
บางคนโอ้ยอิหยังอีกโอ้ยตาย
แปรงสีฟันไอ้พูดอันใด แปรงสีฟันความเด้
แม่น
ลูกสาวมาฮอดบ้านก็บ่ทันได้หลับได้นอนพี่น้อง
แม่นไหวบ่บ่ลูก
เพิ่นก็เฮ็ด งานต้อนรับพ่อๆแม่ๆเอฟซี
โอ้เพิ่นนอนเทิงรถเลยแหละคิดว่า
เนี่ยเหตุผล
แม่นๆๆเพิ่นบอกว่าเพิ่นนอนเทิงรถไป
สี่ร้อยโล
เนี่ยแล้วเหตุผลเหตุผลที่ยังไม่ได้หอดเพื่อนนี่หลาจ้าเถื่อ
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าลูกสาวบ่หลับบ่นอนบ่เพิ่นเพิ่นนอนมานำรถพี่น้องครับเมื่อคืนนี้
เอาดูตัวเลขเหรอ
สี่ห้าชั่วโมงเพิ่นนอน
ดูตัวเลข
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วพู้นน่ะเบิ่งเพิ่นแต่งตัวพี่น้อง
เลขออกมื้อใด
แต่งตัวตอนเช้าบู๊ย
วัน
เลขออกมื้อใด
วันเสาร์
พู้นน่ะ ตาอ่อนซอนเนาะพี่น้องลูกสาว
ไม่ดีละเอาสิ
ตัว
ไว้เล่าเดี๋ยว
ไม่ใช่
นี่
อ๋อเหรอ
เพิ่นแต่งตัวตาฮักตัว
เออ ให้ไอ้บูดบ่
เนี่ย โอ้
ขอบคุณจ้า
<laughs> อันนี้ก็ตาฮักนี่บู
เออตาหักตาแพงค่ะ
๊ย
อืม
ส่งผมอุลตร้าแมน
วานผู้สาวว่ะแต่งตัวผู้สาวก็บ่ปานเว้ย
อืม มีครีมนี่อยู่ในผู้ใดทาแขนนะ
อืม
ครีมแม่เพิ่น
แล้วก็อิหยังนี่เพิ่นจับ
ครีม
ลอตเตอรี่ให้ผู้ใดนี่พี่น้องเบิ่งเด้อ
เอาเลย
แล้วเพิ่นจับให้ผู้ใดนะตัวใดบุน่ะอืมแต่ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าอิหยังก็เก้าแปดแปดเก้าอยู่เด้เมื่อคืนนี่เพิ่นบอกเสี่ยนนท์นะครับก็ว่าน่าสนอยู่เด้พี่น้อง
เด็กสวยเนาะ
ครับน่าสนอยู่แม่นเลขสวยผมมักพอดีเลยเว้าอยู่
ทุ่มชุดตัวเลยมือขึ้นนะบ่ได้ซ้ำ
แม่นเจ็บคิงคือกัน
เจ็บบ่
ห้าร้อยบาท
โอ้เจ็บคิงเลย
โอ้ยคือหลาย
ศูนย์ศูนย์สองห้า
ศูนย์ทันทีเลย
เออ
ศูนย์
เฮานะ
ศูนย์คักศูนย์แน่เว้ยเมื่อ
ศูนย์
เฮากับศูนย์
คืน
ศูนย์หน้าศูนย์ละ
ทันทีเลย
เอาเนี่ยเบิ่งโอ้ยวิธีการแต่งหน้าเบิ่งเอาเด้อ
ลงพื้นนะคะเมคอัพวูด้
อืม รองพื นบู๊ย
วูดแอร์ไลน์
ไม่เป็นไรอย่าง
นี่แหละเหตุผลที่บ่ฮอดไสโอ้
ปาด
เงือดไหล
มันถุง
โหดแป้งพับค่ะก็ห้องหุ่นคุ้มกวาง
ถุงใส่
อืมโอ้ย
เอาสีไหนดีวะ
สุดยอด
พูดแล้วสีไหนนะ
ปา
เบอร์อ๋อปู
สีนี่
ด
๊ย
สีนี่มันเพราะมันออกแบบแล้ว
แน่นอนอีหลีว่ะแต่งหน้าไปหาลูกสาวลูกสาวบอกว่าแต่งหน้ามาคักเด้อพ่อว่าซั่น
บอก
อืมเอามีคักๆนะครับพ้อกันมื้อแลงพี่น้องครับมื้อแลงเวทีน่าสิตั้งอยู่หม้องเก่าครับก็คืออยู่โรงเรียน
เพิ่นตั้งแต่ว่า
ชื่อโรงเรียนมันบ่แม่นโรงเรียนบ้านหนองคูเดะเนาะมันชื่อโรงเรียนว่าโรงบ้านโรง
บ้านจาน โรงเรียนบ้านจาน
บ้านจานบ้านจานอิหยังสักอย่างนี่แหละมันบ่แม่น
เพราะว่ามันมันเป็นตำบลบ้านจานนี่ครับ
แม่นมันบ่แม่นโรงเรียนบ้านหนองคูพี่น้องชื่อโรงเรียนมัน
ก็เลย แม่นมันเขาเจ้าแยกไหมหมู่หนึ่งหมู่สองไหมแต่ว่าเป็นหมู่บ้านเดียวกันแต่ว่าเป็นบ้านจาน
คนที่บ่เคยมาก็อาจสินึกภาพบ่ออกเนาะมันก็วัดกับโรงเรียนอยู่ติดกันล่ะพี่น้อง
แม่น
แค่ถนนเส้นเล็กๆกั้นกันซื่อๆนะครับแม่น
โอ้ขอบตาดำเลยว่ะบ่ได้นอนไหม
ตุ้มแม่นตุ้มหัวใส่กันก็ได้นี่ก็ดำคือกันเลยพี่น้องนอนนอนบ่กี่ชั่วโมงเด้พี่น้องครับกว่าสิได้หลับก็ตีสามตีสี่นะครับรู้เมื่ออีกเทื่อหนึ่งก็แปดโมงเช้า ว่าสิเต้ยลาเทิงรถว่าซั้นพี่น้องบ่ได้เต้ยลานะครับ มาครับไปพ้อกันมื้อแลงม่วนๆครับคือสิบ่มีฝนดอกครับแต่ว่าเมื่อคืนนี่เดินทางมาก็มีมีฝนนำทางมาตั้งแต่สระบุรีครับจนว่าฮอดฮอดไสคือโคราชบ่ฮึตอนนี้เราอยู่ไผ่บึงบ่ตอนนี้อยู่ไผ่บึงครับห่างจากบ้านอีหล่าประมาณสักสามสิบสี่สิบโลครับใช้เวลาก็ถ้าเดินทางแบบบ่ได้แวะไสก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงสี่หรือสี่สิบนาทีประมาณนี้ครับบ่เกินนี้แล้วก็ฮอดครับอืมเด็กน้อยเพิ่นก็ตามแต่เช้าแล้วล่ะครับ <laughs> แต่ว่าบ่ไปไสมาไสญ้อนนี่
อันนี้ไลฟ์สดบ่
เห็นบ่เนี่ยโอ้บ่แล้วบ่ถ่ายคลิป <laughs> บ่ไลฟ์สดดอกไลฟ์สดบ่มีผู้เบิ่งนี่
ฝากเข้าไปเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้แม่ๆพู้นน่ะโอ้ยวันนี้เรามาในเสื้อครีมครับพี่จิลางานจักมื้อ
สอง
นี่ก็ลางานเหมือนกันครับลาสุคนพี่น้องมานี่
ก็บ่พากันกลับก็นั่งเครื่องกลับเนี่ย
อ่า ลางานสุคนนี่เป็นไดพี่น้องเบิ่งเอาโลดนี่นั่งเครื่องกลับพี่น้องขามานั่งรถขากลับนั่งเครื่อง เพราะว่า
เฮ็ดจั่งใดหมู่บ่กลับเนาะ
เพราะว่าพวกผมจะกลับวันที่หนึ่งครับแต่ว่าพี่จินเพิ่นต้องกลับเฮ็ดงานก่อนครับ
อัน แม่นมันบ่ได้ บางทีมันบ่ได้มันมันเบิ่งมันบ่ได้เด้อ
เอ อ นี่คือใจรักล้วนๆนะครับเออใจบ่มักบ่มาดอกนอนอยู่พุ่นเฮ็ดงานสบายกว่าแม่นบ่
แม่น แม่นเบิ่งคลิปเอาก็ได้แต่ว่ามันบ่คือกันแหม
อืมอันนี้คือ แม่นเบิ่งคลิปเอาก็ได้มันบ่คือกันนะ
มันบ่คือกันแหม
เออ
ความรู้สึกแล้วก็บรรยากาศมันบ่คือกันแต่ถามว่าถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาทุกคน
แม่น แม่นครับถูกต้อง
จะได้รู้
นะ จะได้รู้
ว่ามันอยากมาอีก
เออ <laughs> ได้มาแล้วมันอยากมาตลอดตัวพี่น้อง
ฉันจะมีแป้ง
นะครับมันได้มันมันได้คนละอรรถรส
มันคนละ
เบิ่งเบิ่งในจอมันก็เบิ่งได้อยู่แต่ว่าคันคันมาหามันก็
ก็ยิ้มได้พอได้ สัมผัส
มันเอ่ออีกอารมณ์หนึ่งนะครับได้มาก็ถือว่าท่องเที่ยวไปในตัวครับพี่น้องได้โอกาสผมก็ลาครับ
ใช่คิดซะว่าเราไปเที่ยว
ผมก็ลาสามมื้อใช้สิทธิ์ลาพักร้อนของเจ้าของครับเพราะว่าทุกคนเขาก็ใช้สิทธิ์พักร้อนของตัวเองแต่ว่าผมเลือกมื้อมาเป็นมื้อนี้ครับแล้วได้โอกาสโอกาสเหมาะพอดีกับงานลูกสาวที่โรงเรียนบ่ทันเปิดนะครับบางโรงเรียนอาจจะเปิดแล้วแต่โรงเรียนผมบ่ทันเปิดครับตอนนี้ก็บรรยากาศตอนนี้เวลาจักโมงแล้วครับพ่อ
เก้าโมงยี่สิบสามนาที
อ่าครับนี่พ่อเพิ่นก็นี่ครับพามาอาบน้ำอาบในเพิ่นก็ลางานมาคือกันครับเพราะว่าเพิ่นขับรถนะครับขับรถขับรถให้เจ้านายเพิ่นก็ลางานมาคือกันครับลางานมาก็มานำกันนี่แหละครับรถตู้คันนี้แหละครับนี่ลางานมานำกัน ก็ญ้อนว่าอยากมาหาเนาะเบิ่งเบิ่งกลุ่มปิดก็เบิ่งได้คือกันเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งกลุ่มปิดก็เบิ่งได้แต่ว่ามันบ่คือมาหา
กลุ่มปิด กลุ่มปิดก็ซื้อ
มาหามันสิอีกแบบหนึ่ง
ลางเที่ยก็ไปหน้างานก็กลุ่มปิดก็ซื้อไว้ก็ไปหน้างานคือเก่า
เนี่ยเห็นบ่ครับนี่นี่คือคนที่แบบฮักก็คือฮักซื่อๆนี่
ฮักซื่อๆนี่แหละครับ
เออฮักซื่อๆนี่
อื้อบ่มีหยังสิบอกดอก แต่ว่า
ก็แค่สนับสนุน
อืม แค่อยาก
อ่าสนับสนุนองค์กร สนับสนุนลูกสาวอ่ามีมาลัยเล็กๆน้อยๆให้ลูกสาวเรื่อยๆนะครับ อาจสิบ่ได้แบบ
อาจจะบ่ได้หวือหวาคือเพิ่น
ก้อนหมื่นก้อนแสน
แม่น
อืมก็เล็กๆน้อยๆให้ฝากให้ลูกสาวนะครับพ่อเพิ่นก็ให้ตลอดครับ เสื้ออิหยังจั่งซี้ก็สนับสนุนครับ แต่ก็บ่ได้แบบไปซื้อไปขนแบบสุดโตสุดแบรนด์ไอ้สุดสีปานนั้นครับ ก็คือเลือกเอาสีที่มักเนาะออกมารุ่นหนึ่งจั่งซี้เรามักสีใดก็เลือกเอาสักตัวหนึ่งหรือสองตัวหรือไผสิซื้อทุกตัวก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
แม่นครับ แล้วแต่ความสะดวก
สภากำลังกะเจ้าของ
อืม แล้วแต่กำลังเจ้าของนำ
แม่นครับ อย่างผมก็บ่ได้ซื้อทุกสีตลอดเดะครับนะครับตอนนี้บรรยากาศครับนี่ครับ มันก็สิสีครึ้มๆแหน่พี่น้องมันเป็นมันบ่แม่นบรรยากาศว่าฝนดอก
อากาศมันครึ้ม
มันมันเหมือนเป็นอากาศหน้าหนาวอะครับ อืม อากาศหน้าหนาว
เรียกว่า เรียกว่าอากาศอึมครึมบ่
แม่นมันเป็นครึ้มๆมันเป็นอากาศหน้าหนาว มันถามว่าร้อนอ้าวบ่มันก็บ่ร้อนเดะเนาะ
อากาศเย็นดี
บ่ร้อนแหม
บ่ร้อน
มันบ่ร้อนมันเป็นอากาศซื่อๆนิ่งๆบ่เย็นบ่ร้อนอือ
บ่ลมพร้อม บ่มีลม
คันแม่นคันแม่นห้องแอร์ก็อุณหภูมิยี่สิบห้าองศาเนี่ยประมาณนี้พี่น้องอืมอุณหภูมิปกติที่มนุษย์อยู่ได้
อืม
อืมไม่หนาวไม่ร้อนเกินจนเกินไปจั่งใดก็เชิญชวนพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นะครับ
ร่วมทำบุญกับลูกสาวเด้อครับเด้อ
แม่นครับร่วมทำบุญกับลูกสาวได้เด้อนะครับจั่งใดก็ทักไปทางพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับ
แม่ แฟนเพจ
เข้าไปหน้าเพจก็สิมีหมายเลขบัญชีที่เพิ่นรับทำบุญอยู่เด้อพี่น้องเด้อเผื่อผู้ใดอยากร่วมทำบุญนะครับ ถ้าผู้ใดอยากให้มาลัยก็บัญชีมาลัยก็มีพี่น้อง บัญชีทำบุญกับบัญชีมาลัยบัญชีซื้อเสื้อลูกสาวมัน
คนละบัญชีครับ
คนละบัญชีกันทั้งเบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับต้องระมัดระวังครับต้องเบิ่งเบิ่งดีๆนะครับ
บ่ได้รวมกันครับ
อยู่หน้าเพจเพิ่นอยู่หน้าเพจเพิ่นชี้แจงไว้อยู่นะครับ
บ่ได้รวมกันเด้อครับ
ว่าบัญชีอันใดเฮ็ดบุญบัญชีอันใดซื้อเสื้อบัญชีอันใดให้มาลัยนะครับอืมเพราะว่ามันมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำบัญชีนะครับทำบัญชีของทางลูกสาวเนาะนะครับ เพราะนั้นก็ต้องระมัดระวัง
มาลัยก็โอนผ่านบัญชีลูกสาวได้เลยก็ได้
ในการโอนนะครับ แม่นครับเอาชื่อลูกสาวเลยครับพี่น้องคือปลอดภัยที่สุดก็คือโอนชื่อลูกสาวครับ บัญชีของลูกสาวรัตนาพรหอมหวนนั่นแหละนะครับ อันนี้ต้องแจ้งกันนะครับ เด้อนะครับ ถ้าจะโอนมาลัยไม่ต้องอะไรมากมายเข้าหน้าเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจแล้วก็ไปดูเลขบัญชีได้เลยครับพ่อเอกเพิ่นแปะไว้ในส่วนที่แนะนำบนเพจแล้วเรียบร้อยครับ ไปเบิ่งเอาครับ อ่านให้ละเอียดนะครับ ดูให้ดีอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับจังใดก็พ้อกัน บ้านลูกสาวเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะเดินทางต่อแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ